ในเมื่อบาเียดเอาคลิปลงไปพี่น้องเนาะมีดามะพี่น้องเลยบาดที่นี่มีดามะหรือว่าผู้ที่เพิ่่มากขึเนพี่น้องเนาะเดี๋ยวบำเียดอ่านสุภางิะก่อนเนาะบักหามึงเอ้ยบ่มีแนวเอาลงโบไปก็ได้มึงไปก็โบมีความหมายเอียงดอกโบไปดีกว่าไว้สั่นซะเนาะคือ กัยอมครับเนาะพี่น้องเนาะกะบบัวดมี่อย่างมาซอยแล้วก็บ,บัวดมี่อ,อย่างาให้นะบ่ต้องมะว่ามาด่ากันดอกพี่น้องเลยเจ้าด่าคอยแบบซี่กะว่าเจ้าสิดีกะบอ่าโอเคพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้กขออ็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเปิดคลิปเนาะ อ่าอยู่ทึงรถสะกอนจะเข้าพี่น้องเนาะฮะก่อนอื่นเบิดขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีากาบไข่พี่น้องเอฟซีกันเบิดสู่หูสูค่คนพี่น้องเองเนาะฮะยังได้ยกัยินดีตอนรับเข้าสู่ซองของบาเวียดบ้านเฮาคือเกขาเนาะอ่เมื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันอยู่ทางบ้านดงมักยางพี่น้องเนาะอา่ขึ้นมาหาทางเสาจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมายอดหลังเนาะอ่าวัน สู่ขอเพิ่นเนาะขึ้นมาแสดงความยินดีนําว่า่นซะเพราะว่าเนาะพี่น้องเนาะมื้ออ่าเพิ่นสู่ขอกันพี่น้องเนาะทางบ่เวก็บ่ได้ขึ้นมาทางเสาจอยเพิ่นก็แซหาอยู่พี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยก็ได้อัดคลิปอันหยังลงอยู่ทางเียงให้เียงนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ให้อยู่นาพุ่นล่ะอ่าจังได๋ก็แสดงความดีมุกดีใจนําว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะแต่ก ในเมื่อบอบเอียดเอาคลิปลงไปพี่น้องเนะาะกามีดามะพี่น้องเงยบาดท,ที่นี่มีดามะหรือว่าผู้ที่เพิ่นบ่มักเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นบ่มักไปสันซะเพิ่นกะในบ่าวเดวาเนาะทางบอบเอียดไปสันซะเดี๋ยวบอบเอียดเอามิ้นมาสู่เบิ่งมาสู่อ่านสะกอนเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเงยจักสิว่าจังใดและบอบเอียดก็นั่ง อัดคลิปเนาะนางอัดคลิปอยู่ทางหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะมื้อสู่คอสาวจ้อยเพิ่นแต่กจักบ่เวียดเนาะไปเว้าผิดของต้องเถียงหรือว่าเว้าบถึกมุกถกใจเพิ่นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ละพี่น้องเอ้ยอ่านนํากันเนาะอ่าใส่อ่าบ่จักคําสิว่าพี่น้องเนาะ่นํากันเนาะอ่าเดี๋ยวบ่เวียดอ่านสฟังซะก่อนเนาะ อคนนี้เด้อพี่นอ้องเด้อเพิ่นว่าเนาะบักหามึงเอ้ยโบมีแนวเอาลงโบไปก็ได้มึงไปก็โบมีความหมายเอยียงดอกโบไปดีกว้วไว้สันซะเนาะ,ะคือความหมายเพิ่นนี้บ่ให้เบาเหียดมาหาสาวจ้อยเนาะมากับ่บได้มีความหมายเอยียงไว้สันซะ่ายย่อมรับเนาะพี่น้องเนาะกา บดมีอย่างมาซอยแล้วก็บ,บดมีอย่างมาไหา่เลาพี่น้องเนาะข้ามาแต่เทืยก็มีแต่มาเยี่ยมมายามเลยซื้อข้าวต้มขนมเล็กหน่อยมาฝากมาต้อนเพื่อนอแต่อันนี้ก็จักบาเย็ดเพ็่นยังผิดใจเพล่นละเนาะ,ะจังหวะดาคักดาเนี่ยโอ้ยพี่น,อน้องเลยสิบบวมักเศร้าบวมัก,กะเลื่อนผ่านเพ่อนแล้วพี่น,อน้องเนาะบวต้องมาว่ามาดากันดอกพี่น,อน้องเลยเจ้าดาคอยแบบซี่กะว่าเจ้าสีดีกะ บอดีเลยพี่น้องเนาะหาดาผู้นั่นผู้นี้ยังซี่ก็ได้ยังไดก็หยาดอกพี่น้องเนาะมันก็อาจจะเป็นความสุขของเพิ่นแล้วก็ขอบใจเพิ่นเนาะที่เพิ่นเขามาเบิ้งแล้วเขามาคอมเมนต์เนาะไดาวว้สันซะายังไดขอบู้ขอบใจเพิ่นเนาะเพิ่นเขามาเบิ้งให้วว้สันซะแล้วก็ชุดแล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นคิดกข้ามาแนวใดก็แนี่แต่เพิ่นละพี่น้องเลยเขาห้ามความคิดเพิ่อนม่ได้วว้สันซะ S <S <S 1> <S 1> เรื่องโบมีความ,มากะแทักีิว่าจังใดแล้วเอาพี่นอนะ้องเนาะที่เข้าไปเข้ามาก,กะมันกะคว้อมักไว้สั้นช้าพี่น้องกะนะันเนาะข้อม,มักแล่ะกะหนาทีเข้าเวียกเข้าเนี่ยนี่พี่น้องเนะนาะข้ะโบไปกับโบมีขีปลงลกับเพ่อพี่น้องอฟซีกะบโบได้พูดอีกว่าอ,อน่นนี่นั่นอย่างประมาณนั่นพี่นอนะ้องเนาะจังใดกับยาเมื่นอนี้กข็ขึนมาหาสาวจ้อยพี่นอนะ้องเนาะเรื่องเเ่าลูกเอาผัวเมื่อนกะ เห็นทางเนาะคลิปไอ้บุญเล่าพี่น้องเลยคลิปทางไอ้บุญเล่าว่าพอสาวจ้อยเนาะพอสาวจ้อยนี่ก็บโได้มาว่าชันพี่น้องเนาะมืองานแต่งมืองานขอว่าชันซะอาจะเป็นอย่างแรกเห็นเอฟซีเพิ่นเนาะมินมาทำทั้งเบาเวียดก็ไล่อยู่พี่น้องเนาะอ่าจังได้ว่าชันบาเยียดบบได้ขึ้นไปอ่าทั้งด้านเลื้ยงซานสาวจ้อยเพิ่นบ่ว่าชันพี่น้องเนาะอ่า กันขึ้นไปถามชาวจอยเบิ่งเงี้เด้อพี่สันนะเป็นยังไงพอเราคือบเห็นมะฮวมว่าสันเนาะพี่น้องเนาะเรื่องพอเราบ่มานี่ก็แจ็คส์ไว้ยังไงแลพี่น้องเนาะบางทีเรามันจะบ,บ่ว่างหรือว่าเราเหตุการณ์เหตุงานพี่น้องเนาะ,ะติดธุระป้าปังแหละพี่นอ้องเลยแต่ว่าจังได้ยังไงพอกับลูกอะบ่ได้มามื้อนี้มื้อนั้นมากะบ่เป็นยังพี่นอ้องเลยแล้วก็เรื่องเล่าพัวนี่ก็โอ้ยพี่น้องเลยเนาะ ขอว่าในจักหน่อยพี่น้องเนาะทาง FC เนาะผู้งคนเพิ่นก็ว่าพี่น้องเอ้ยสาวจอยว่าซั่นเอาลูกเอาผัวเนาะอันนี้ขอโทษนะพี่น้องเนาะเอาลูกเอาผัวมาซอยอยู่ซอยกินบ่ว่าซั่นหรือว่าเอามาซอยสร้างซอยสาเนาะแล้วก็ผู้งคนเพิ่นก็ว่าสาวจ้อยบ่มีผัวก็หากินเอง หากินเองหรือคิดจะหาคนมาช่วยกินรอดูกันต่อไปวะั่านไะพี่น้องเนาะเรื่องเอาลูกเอาผัวมาช่วยกินหรือว่าจะเอามาสร้างสร้าซานี่เขากะว่ากันอีกเท่านึงเนาะแต่ว่าเอาลูกเอาผัวมาช่วยกินนี่บ่มี่ดอกพี่น้องเนาะส่วนมากกเอาลูกเอาผัวมากอะเอามาสร้างมาซาและพี่น้องเนาะเอามาสร้างมาซามาเห็ดมาหาช่วยกันวะท่านซะ แวก็ผู้บางคนนะเนาะเพิ่นก็ว่าแหละพี่นอนะ้องเนาะใช่หินอยู่เนาะพี่น้องนะเนาะเพิ่นเล่าเรื่องนี่แหละสาวจอยกับผัวเรานี่แหละมันกะหลายนะนะหลายคนเนาะพี่น้องเนาะหลายหลายคนมันกะว่ามาอยู่พี่น้องเนาะมันก็นหลายคนก็นหลายความคิดคือวบวชีบ้านแหละคือผู้บางคนเพิ่นกน็โอ้ยประชันเดาจอยเอ้ยประชันระวังเด้อเนาะอ่าต่อไป ต่อไปอจังใดก็บาดอ,อย่างพี่น้องเนาะบาดบ่มีเงินเนาะบาดบ่มีเงินบาดมุ้ยอยู่มีกินแล้เจ้าสิพิษกันเด้อว่าฉันเรื่องพิษเรื่องถือกันนี่กะมุ้ยไปพูดพี่นอนะ้องเนาะเพราะว่าคนเฮาอยู่กับปัจจุบ,บันพี่น้องเอยต่อไปสิเป็นเนื้อใดไปกับบูฮูเนาะว่าสิเป็นเนื้อใดเนื้อใดก็ได้เนานะแล้วก็ถ้างียบซีเพิ่นเนาะมาเวียดว่าฉันได้แค่ครับ <c oughs> คำเดียวนะว่าซั่นออกความคิดเห็นบ้างสิว่าซั่นอนา่าคือทางด้านตอมิ้นเนาะพี่น้องเนาะตอมิ้นนี่คือทางสาวรรค์เพิ่นเพิ่นไตอแต่ว่าทุกมิน้นเนาะอ่ะบาบ่เวียดก็ได้อ่านเนาะได้อ่านได้หยังคักแน่พี่น้องเอ้ย่ได้อ่านได้หยังคักแน่แล้วก็เดผู้ตอบเป็นสาวรรค์เพิ่นเนาะอ่าเรื่องบางเรื่องเนาะอ่าเฮาก็สิมาตอบในอ่า đừng đậy mà tập này clip nó pino nó, nỉ này pino lên, lượn bay lượn mát cái đừng này, là vâng còn đâu pino đâu, pino, nó, à, nó, uhm. no. à, nó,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  nó, à, nó, แ่ไม่เคยซ่วยว่าสันเอาเอาอีกละพี่น้องนเนาะสั่งแต่ดามา่านี่กับจักรจิเมนสั่งดาม่าตัวใดเนาะจักรว่าสั่งกระเซตัวใดกันจิวาว,าว่าเรื่องอขอโทษนะเนาะพี่น้องเนาะเรื่องไอเตียเมเหมื่อนงานนั่นเสาร์จอยที่เจ็บเสียนไว้จะให้เสาร์จอยลืมเบาเตียงเดอ้อประมาณนั่นแหละเนาะพี่น้องนเนาะ คือเนาะบ่เวียดก็เว้าว่าเออไอ้เตียงรนู่นนี่นั่นแหละเนาะแต่ว่ามื้อนั้นไอ้เตียงเราก็ติดธุระเนาะพี่น้องเนาะไปหาผู้ใหญ่ว่าซั่นจะไปพบผู้ใหญ่เอ่อบ่เวียดก็ได้เบิ่งคลิปมาให้เอยู่เพิ่นว่าเคยบ่เคยซอยเนาะอันนี้ก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เคยซยหยังเงินกีบ1บาท1ก็บ่ได้เคยซอยสร้างซอยสาเฮือนเราพี่น้องเนาะอันนี้ก็ความจริงพี่น้องเอ้ยยอมรับ nhôm hợp lên tụi nó à sẽ biết video này lại dài cành hàng mi tơ chỉ đông về hà thang sở ai nó à du huyên thì bố tơ bưng thà bố bổ sung vì nó mình nó bắt vì nó người à ok vì nó nó à thôi mình còn này đậu người phun này lột cái chất này. No. Lột. <laughs> chắc ngay nó mi hoạt giang lột chắc kê, mày kia tàu thịt gì nó Ai, dạng mang lẹo, này ngay mùi nèo. dạng mùi ui leader, bát tinh nèo. So, đọc gương bác nèo. Tang sao choi, pino ngay. In teso, bang dài la. Mục mùi nèo, bất ngờ. Buồm nam, pino ngay lọc để khúc khan khúc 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 เาไปเล่นน้ำน้องท่องใส่นพี่แหละับพี่น้องเลยเนาะเราบระยู่เลยก็ได้ตัวน้องน้ำผลนี่เป็นอย่งไดบุเนาะไปเหตุการณ์เหตุงานเราบอกหรือว่าจังไดพี่น้องเลยไะล่างหลุดมาเอาขี้ตม้มไปเดี๋ยวพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ขึ้นดำหน้าช่วงชีวิตสองมุ่งเดี๋พี่น้องเนาะก็เลยอ,ออกมาพี่เลยเนาะออกมาเวียกเลยมืออื่นก็คือเจีเห็ดทั่วเพื่อนน้องเพื่อตาเพื่อนเนาะ จะว่าจังไดละ่ะเนาะเป็นอย่งไรทั้งทอพ่อเพิ่นเนาะกูอย,อยู่ทางไกลเพราะฉั้นใช่เป็นอย่งไรตอนนี้อยู่ดีมีเฮงอยู่หรือบอ่เนาะทางโอหักน้องแววตาเพิ่อนจังไดเป็นปนอ้องเอ้ยโดนละ่ะทีบริติโต่้ทางพ่อเพิ่นเนาะคือได้ยินข่าวว่าทั้งนั้นอขอเอาไว้นินข่าวว่าทั้งนั้นนะมีอยังไงเอ้า มีการเลือกตั้งอย่างทีง่ยากเลยเนาะพอเพิ่นกันยังทับสนอยู่พอสันเนาะอ่เดี๋ยวไปไปหาทั้งมระตูแล้วก่อนที่นั่งปรตูนะ้อไงไม่เอาน้องไมไม่ใช่ไปหาชาใชยไปหาเขาไปไปหาต้องไปไปหาลูกเคยเออเออลูกเคยแหละน้มไม่ไล่วะน้องไมไล่ได้หรือปะต้องเดี๋ยวเราหาอยู่ใช่อืม ลูกเคยนี่หาหน่อไม้ก็เป็นดำหน้าก็เป็นเนาะเป็นมดกน <ừ. S 1> เก่งเนาะลูกสาวไปใช้มือนี่นี่ไปคืนเลยป๊าทำชาวเนี่ยไปแต่คืนหากระมาตดำเช้า <c oughs> ปัดทุกกระโดดเอดาด้วยลับจ้างดำหน้าทุกอย่างเนาะยังไม่ได้ดำยังไม่ดำบ่เน่าแล้วบ,บ,บ่าบกาน Nhà mơ mộng mhm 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 เดี๋ยวอุ้มทุ่มมารอบนี่เนาะสบายดีเห็ดยังอะนะนั่งจักตอกแล้วนะโอ้เป็นจักตอกอีกทั่วขุมแทนองน้ำผลเนาะแต่เก่าคือบุญยิ่งตีจักตอกใช่ได้โอ้ยพิธีดีเลยแล้วคนกินมูได้กุยส่ายจักตอกอะแต่กุายจักตอกเนาะอืมเป็นได้ทุกอย่างเนาะ ได้ทุกอย่างเป็นได้ดำได้เราภาวนาหน่ะทุกอย่างแล้วไงดำเลยนะยังยังเงินดำมันตั้งต๊ะตักมากรายทายประมาณจักร้อยอย่างพอกะจักเงินม่ยนับเออยันว่านับต๊ะนับยังข้างเนี้ยฉันนับมวยนับดอกฉันนับเออแต่คล้ายฉันนับแล้วอง เป็นเน้แองน้ำนแบงไหนมนี่นกานการับจ้างมอบัดเพอนีไปเอายังอืมมาแตกสวรรคยังดูสวรรูบัดอองเลแต่บท่นไปเอาเนาะเขาเขาทานมาส่งี่มาส่งให้เองเขาเลยว่ามนเราเป็นเป็นในนอาเปงไปสวรตลอดอ๋ออ่าอ่าเดือหนากับท่านดำ mình tựa hết năm con. Thái ừ, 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 ừ. phần con nó hiện áo thay phần tiền này sẽ chào thằng cả thằng an đi dạ thế nào sao nhé tụi con thế nào mà sao mà lo thằng mình muốn nó mà một khỏi xa một này nè ờ đó mình bùn thế nè đó thì sẽ xin nhà khả nhà khả nhà mình bảo mình bảo cân này nè ồ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ยังยังนะเดี uh, ๋ยวเราเปลี่ยนใจเราบัดรดีเนาะแปลว่าลองมาเส้อซีมาล่อมาดีก็บว่าเห็นมือดาบมาดีอือแล้วคือทางทางคืออันทางไม่บุญเจ้านาะวันิมาครับเจ้าไปฉีดยาขยะน่าเราอ๋ออ่าอ่าอ่าต้องหาแนวป้องกันดีๆน้องท้องใสเนาะอ่าใส่ผ้าปิดปากปิดดังนี่เลยวันนี้เราวันใดเรายามกลับมาแห้งวันใดเนี่ยมามาแห้งคนน้ำบาสนี้ เลือดแตกปากแตกดังออกสียายาแห้งว่าอันอสีสยาปุ่มในทางล่าง้ยาตายอยู่ปะเดียวจักแล้วคุณว่าสงสามหมื่นจังตายนิ้มยาค่ะแบบว่ามันรุ่มเขาน่าเลยกะเออมันกินแต่ยาแบบแบบว่าไม่ไม่เขาไมาคืนไม่ยาเขา้ืนนะแบบว่าเหลืกะสียาคุ้มเนี่ย อ่เนาะยามันก็มีหลายหัวหลายแบบได้พวงค้นว่าฉีดไปแล้วนี่งหัวขึ้นหลังเอาเลยก็พายจูเล็กก็ได้ไปจันอ่เรื่องสลื่อไปจันแม่เนะาะเต๋อมีเขา่าอืมดูเอาแน่เนาะสียากระมัดระวังและ,และพี่น้องเลยใส่แนวป<ะ>ิดปา<ะ>กปิดดังดีๆทงมือพวงค้นใส่เสื้อยางพรมบางทีมันลื่อมภาซามันลื่อมแปมยาติดมือปุ๊บแปดปากเรียบร้อยเลยนะ อพอดีน้องน้ำผลนะนี่อีกบ <laughs> ัดท um ี un, đây, ่นี่น้องน้ำผุได <Ừ. S 2> ้คน <Ừ. S 2> <Ừ. S 2> ้นถ <Ừ. S 2> <laughs> ่ายหนาอีกหละแต่ว่าบุหงตีเนาะขันว่าไปสีให้เพื่อนไงมึงสีหน้าแล้วแต่หัเป็นหนังยงเนเคยสีดิบ่บเจากเคยสีดิบตอนนั้นเู้ไปสีเนี่ยก็จ้างชางแซนต่นอต่าตำรวจแล้วเดีนี้มันชางกอนมันนะสีให้ให้ไงะ็ได้งไงก็ตงอดว่า ให้ให้ตันหนึ่งอันให้หน่อยนน่งทีไปดูสามสามทางสองไห้ไปดูสามทางบันนี้ันเจ้าสีเจ้าลรเอาได้แลวใดบัเจ้าสีเจ้าลาเอาจากนันพูยหนึ่งถ่าไร้บันถังหนึ่งถือได้อันนั้นบันตาไปว่าถ้าใช้ค่อยจ่าหถ่อได้ว่าให้สามเสสามเสนกะเขาจะเห็ดเขาก็เห็ดเออยันว่าแบบท่านทิดโตท่านที่พันที่นะเออมีแต่ว่า เพิ่นให้เพิ่นคิดเห็นอะไรกันเพิ่นให้เนาะเป็นว่าสีแบบไม่ได้จ่ายสีนี่นะเมืกัไม่จ่ายสีนี่เอ่ยมาใครพอแล้วก็เพิ่นหาเนาะเพิ่นหาไปสีแล้วก็ไปพอได้เงินซื้อจิซื้อนมให้ลูกก็เช่นแค่น้ออืมอืมอแล้เห็ดไปเนาะบ้านเฮานั้นนี่แหละพี่น้องการงานกันผู้ใดแค่การแค่งานมันบุมีอยู่มีกินนั่นแหละอยู่บ้านเฮานี่เจงได จะว่าเป็นังี้แ่เรื่องขอลูกขอเมียเจ้าขอละบ่ะคือด้งยินว่าเมยบุญจะว่าเอาเมียผู้เดียวได้ขอชงเทือกไปสัขอได้เทือกที่ชองอขอแต่เทือกที่หนึ่งเอาเทือกที่ชงขอไปได้ลองสงสยัยว่าขอแล้วแหละขึ้นตะแก่เก่าแล้วขึ้นทงตะแก่เก่านะนะทไมวะแบบต้งหีทั้งห้องตะแก่เก่าเนาะเขาแบบ แกยังยังนะแตแกกินหมูกินยังนล้กันรวมกันนะอืมนั่นแหละอืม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 อืคือว่าขอแล้วขั้วขออีกัน่ะเลยงุ้งบาดเนี้ยเป็นได้เนาะวันสันแต่เกาขอแล้วเทื่องหนึ่งก็แตงเลยแล้วเถื่อที่ชงอ่ามีแผู้เดียวขอชงเทื่องก็ลุบแต่หาเงินซื้อหมูไอ้เนาะอ่าตีที่ตีที่จะแกเขาบัานเนี้ยเขาเนี้ยก็บไม่เนี้ยก็คือจะนั่นแหละพอแล้วก็เพิ่อนไม้ไม่กินหมูเนาะอ่าอ่าอ่า ใหม่เจ้านะฮะเจ้าเพ็รพิษเนี้ยขนมใหม่เจ้าขนมใหม่เมียเจ้านี่ยคือยูน้ำกันอ่อนกันหายกันเออเองเดีคือว่า่นแล้เนาะในเมืองเผ่ว่าเออในขอไม่เห็ดไม่เขากจํำเป็นแล้วเขาอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองมาช่นช้าเขาอยู่น้ำพิดผีคลองสางมาั่น้าันป่าจี เดาๆโมโคโเฮ็ดได้ม right? go uh, um, ันก mm ็โมได้เด mm ้พ mm ี kay, mm. uh ่น uh, ้องเนาะเอาอยู่น้ำเพิ่นไมาชั่นซะอืมขอเกะขอแต่ว่าโดนบันได้ใช่ไหมเท่าหาได้เห็นบ่เท่ากับท้องสิบเป็นต้นได้เนี่ยท้องบนนึงประมาณก็หาไปเรื่อยงนะเออแบบว่ายังไงสิบบกเตี้ยนนี่เนาะอืมีมีมีแต่หมูที่น้องต้งใส่หมูกับหมูไก่ยังไก่หาแต่องหาตัวไก่มาเอออันนี้อันนี้ยังเส้นไปว่าครอบบัเนี้แบบว่า ครอบแบบว่าเขาหาหา,หาเงินมาแต่งเมีมยบัวทันได้อย่างเช่นแบบเออห้องบอกห้องครอบเพิน่นอันนี้เคยได้ยินอยู่เขายังคิดมาหาบ่าได้แหละกะเียบ,บาตาเพิ่นน่นอะไรเงี้ยกะอืมกว่าน,นี้เคยได้ยินคนว่าอยู่เนาะคันว่าเออเพิ่นพัดว่าเออปีนั่นปีนี้เจ้าต้องได้แต่งเด้อแต่บัดที่นี่เขาหาเงินบัได้หาเงินบัทันแล้วก็จับไกลหาโตมาครอบแถาครอบแก่เพิน่นอืม Nanh lên, lẽ, lòng nghe nó Bạn, không? và không mi tang nghe lưới nó. Hm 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 đấy hm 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 cả hm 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 So, dùm gần đồn năm mươi tên cái này, và chị võ nhọc mi à lọt khó để ở cái nhà thầu, ấy chứ đâu. Ngā, mày thầm lặng nặng nọ. Pệning day, chân mưu khó cháu cho hai phần ba, chạy đến quân nhìn đi năm phần đi ba. Eh. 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 ว่าเพื้นที่ได้มานิ้วคนนั้นแรงมาเลได้เหตุที่เฮ้ยเนาะโอ้ยดอกไปพวมน้ำกัดน้ำจึงดีเฮ้ยไปเห็นเนาะพี่น้องเลยพอดีว่าสื่อแนวมาต้อนน่ะมาขามข้อเดียวโย่พี่น้องมาหนีิเนาะนี่เขาสองหน้ากันนั่นสิไปหน้าพ่อเจ้ากับบ้านสองหน้าน่ะอืมชั้นนั่นอืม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 เบื้องชั้นเดียวไปเอาข้าวต้มขนมมาให้ทั้งนน้องท่องใส่ไว้ให็น มะขามข้อเดียวก็น้องไหม่บ่เนาะลูกเพิ่นน่ะลืมป่ะป่ะป่ะไปดังเลยป่ะเดี๋ยวจะเอานุ่มเนาะพี่น้องเนาะเอานุ่มให้เพื่อนเพราะว่าพอได้แบ่งเบาทั้งน้องใช่ไหมน้องใหม่เนาะหรือว่าทั้งน้องทั้งใายเพื่อนแหละ của sư nôm hải lũ nó mua hải nó nó mà đây à. gì nó thì nó ngày ma xuống này viên sáu chơi cái nhay แต่ว่าเือนน้องท่องใส่หมอสู๋ล็อกเว้ดูแกได้พี่น้องในบัดที่นี่ผลตุกแห้งบ่น้องท่องใส่ขึ้นเลยเอออ่ะเนาะพอได้ตอนลูกสาวอ่าอ่าเพราะว่ากินนมมนี่เนาะลูกเพิ่นก็ได้เออพราะได้แบ่งเบาหมากเงี้ยวเขาเบิดบัดนี่เนาะโอ้ยมารอบนี้คิดหวังชื่อัน ดามดงูอไหอนหอนหรอไหอหมมันนเนาะอนตู้ใส่นอนไปอย่าเนาะนี่ก็เสกลับไปแ้นองทองสบัดที่นี่้ดยสบายดีสบายดีเนะอทั้งนี้ก็สิไปหนาพี่น้องเลยไปพี่น้องะอ่ะหว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะไม่ไรเนาะวอาบมอนนอนหูหรืออย่างไดก็ได้พี่น้องเลยฮะใหยนี่ลาก่อนพี่น้องสบายดี